การประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจหรือสบส.วันนี้ซึ่งเป็นการติดตามสถานการณ์โดยรวมของเศรษฐกิจและการเตรียมมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 กลายพันธุ์สายพันธุ์โอไมครอนโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวยืนยันว่ายังไม่มีการปิดประเทศเพราะต้องคำนึงรอบด้านแต่ต้องเน้นทำให้ประเทศไทยเป็นพื้นที่ปลอดภัยทางด้านการท่องเที่ยวเศรษฐกิจและมาตรการโควิด free setting ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือทุกภาคส่วนให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนที่กังวลว่าจะกระทบกับการเปิดประเทศนั้นขณะนี้ยังไม่พบว่านักท่องเที่ยวชาวยุโรปถอนการเดินทางท่องเที่ยวไทยแต่อย่างใด และตั้งแต่เปิดโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และจังหวัดท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้พบว่ามีนักท่องเที่ยวแล้วกว่า 62,000 คนยอดใช้จ่ายเฉลี่ยต่อหัวประมาณ 60,000 บาทคาดว่าในปี 2564 จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวตามที่ประมาณไว้คือ 650,000 ล้านบาทส่วนในปี 2565 คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวประมาณ 10-15 ล้านคนสร้างรายได้อยู่ที่ 1,300,000 ถึง 1,800,000 ล้านบาท
จากการที่มีการแพร่ระบาดของโอไมครอนในเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ถึงขณะนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่เดินทางระยะไกลก็คือภูมิภาคอเมริกาและยุโรปยังยืนยันการเดินทางโดยไม่มีการถอนการเดินทาง เรื่องของโอไมครอนจะคิดว่าเป็นลบก็ได้ หรือจะคิดว่าเป็นบวกก็ได้ตราบใดที่ประเทศไทยเรายังมีการป้องกันโดยกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็คนไทยทั้งชาติช่วยกันป้องกันผลที่กระจายข่าวออกไป ถ้าผลที่ออกมาเป็นไปในทิศทางที่ดี ผมมั่นใจว่ากระแสจะตอบกลับเขาจะตัดสินใจได้ทันทีว่าควรจะเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย
ส่วนสถานการณ์โควิด -19 ของประเทศไทยขณะนี้มีแนวโน้มดีขึ้นแต่ยังเฝ้าระวังเรื่องการระบาดเป็นกลุ่มก้อนเพราะส่วนใหญ่ที่พบต่อเนื่องคือคลัสเตอร์งานบุญและแคมป์คนงานกระทรวงสาธารณสุขจึงย้ำเตือนประชาชนคงเข้มมาตรการป้องกันตนเองส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนขออย่านิ่งนอนใจโดยเฉพาะกลุ่มหญิงตั้งครรภ์และกลุ่มเสี่ยงขอให้ไปฉีดวัคซีนโดยเร็วเนื่องจาก85% ของผู้เสียชีวิตเป็นผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน